ไม่ใช่เพราะเจ็บ เปิดเหตุผลแท็กติกสุดเฉียบที่อาเน่ต้องเปลี่ยนกักโปออกทันที การเปลี่ยนตัวโคดี้กักโปออกในช่วงพักครึ่งของเกม ที่ลิเวอร์พูลเสมอกับซันเดอร์แลนด์หนึ่งต่อหนึ่งสร้างความประหลาดใจ และข้อสงสัยให้กับแฟนบอลจำนวนมาก หลายคนตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา มีอาการบาดเจ็บรบกวน หรือมีปัญหาอะไรซ่อนอยู่หรือไม่ แต่คำตอบที่อาร์เน่สล็อตผู้จัดการทีมได้ให้ไว้กลับชัดเจนและเป็นเรื่องของแท็กติกล้วนๆ หนึ่ง แพ้ดวลตัวต่อตัว เหตุผลหลักที่ชี้ชะตาในสนาม เหตุผลหลักและตรงไปตรงมาที่สุดสำหรับการเปลี่ยนตัวครั้งนี้คือ การที่กักโปไม่สามารถเอาชนะการดวลแบบหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้เล่นแนวรับของซันเดอร์แลนด์ได้เลยตลอดครึ่งแรก สล็อตชี้ว่านี่คือคุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นในแนวรุกภายใต้ระบบของเขา แต่ทีมกลับไม่เห็นสิ่งนั้นจากฟอร์มการเล่นของกักโปตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกในสนาม นี่คือมาตรฐานที่ไม่สามารถต่อรองได้ในระบบของสล็อตที่เรียกร้องให้ผู้เล่นในแนวรุกต้องเป็นฝ่ายสร้างความได้เปรียบด้วยตัวเองเสมอ สอง เมื่อคุณเป็นแนวรุกคุณต้องเอาชนะคู่แข่ง ปรัชญาที่ชัดเจนของอาเน่ ความล้มเหลวในการดวลตัวต่อตัวนี้ไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กน้อย แต่มันขัดต่อปรัชญาการทำทีมแกนหลักของสล็อตโดยตรง ที่ว่าหน้าที่สำคัญที่สุดของผู้เล่นแนวรุก คือการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ประกบโดยตรง เพื่อสร้างความได้เปรียบและโอกาสในการทำประตู สล็อตยอมรับว่าเรารู้สึกว่าในครึ่งแรกโคดี้เล่นได้ค่อนข้างยาก เพราะเขาประสบปัญหาในการครองบอลในสถานการณ์ดวล หรือไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสส่งบอลเข้าสู่พื้นที่อันตรายได้ ซึ่งคือจุดที่ทำให้ผู้จัดการทีมต้องตัดสินใจทันที จากที่เราเห็นก็คือ โคดี้ไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เลยในแบบการดวลกันตัวต่อตัวในครึ่งแรกนี้ เมื่อคุณเป็นแนวรุก คุณต้องเอาชนะคู่แข่งในแนวรับให้ได้มากที่สุด แต่เราไม่เห็นสิ่งนี้จากโคดี้เลยในเกมนี้ และนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงในครึ่งหลัง ปรัชญานี้บ่งชี้ว่าสล็อตให้ความสำคัญกับความสามารถเฉพาะตัวในการทะลุทะลวง มากกว่าการยืนรอโอกาส ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนถึงสไตล์ฟุตบอลที่ดุดัน และเน้นการโจมตีที่เขาต้องการสร้างขึ้น สาม แผนไม่ work ต้องเปลี่ยน การมองหาโมเมนต์มหัศจรรย์เพื่อสร้างความแตกต่าง และเมื่อผู้เล่นแนวรุกไม่สามารถทำหน้าที่พื้นฐานในการเอาชนะคู่แข่งได้ โอกาสที่ทีมจะสร้างโมเมนต์มหัศจรรย์เพื่อตัดสินเกมก็ย่อมหายไปด้วย การเปลี่ยนตัวครั้งนี้จึงเป็นการปรับแก้เกมเพื่อเปลี่ยนโมเมนตัม สล็อตอธิบายว่าการจะเจาะทีมที่เล่น pressing สูง แต่ก็สามารถถอยไปตั้งรับลึกได้นั้นมี สอง วิธีหลักคือ ต้องอาศัยโมเมนต์มหัศจรรย์จากผู้เล่น หรือความยอดเยี่ยมจากลูกตั้งเตะ เมื่อเห็นได้ชัดว่ากักโปไม่สามารถสร้างสรรค์โมเมนต์พิเศษนั้นได้ในครึ่งแรก ผู้จัดการทีมจึงไม่ลังเลที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อมองหาโอกาสนั้นจากผู้เล่นคนอื่น
เกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูล คำถามนี้ดังก้องอยู่ในหมู่แฟนบอลทั่วโลก หลังฟอร์มการเล่นของทีมดิ่งลงอย่างน่าตกใจ แม้แต่กูรูฟุตบอลอย่างไมค่าริชาร์ดส์ก็ยังยอมรับว่าเป็นการยากที่จะชี้ชัดถึงสาเหตุหลักเพียงข้อเดียว บทความนี้จะพาไปสำรวจ สาม ประเด็นสำคัญจากมุมมองของริชาร์ดส์ที่อาจเป็นคำตอบว่าทำไมหงส์แดงถึงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การขาดหายไปของผู้สร้างสรรค์ที่ไม่มีใครแทนได้ ไมค่าริชาร์ดชี้ว่าการขาดหายไปของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเกมรุกของทีมอย่างมหาศาล เขาเน้นย้ำว่าความสามารถในการสร้างสรรค์เกมที่เป็นเอกลักษณ์ของเทรนต์นั้น หาคนมาแทนได้ยากยิ่ง โดยกล่าวว่า แทบจะไม่มีนักเตะคนไหนในโลกฟุตบอลที่สามารถทำแบบนั้นได้ ริชาร์ดถึงกับยกตัวอย่างว่า แม้แต่ตอนที่เขาคิดว่าเจเรมี่ฟริมปองอาจจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ได้ ด้วยพละกำลังที่มี แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ work ซึ่งยิ่งตอกย้ำว่าการหาใครมาทำหน้าที่แทนเทรนต์นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลได้ปรับแท็กติกด้วยการขยับเทรนต์เข้ามาเล่นในแดนกลาง ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยให้ทีมได้ใช้ประโยชน์จากวิสัยทัศน์การจ่ายบอลของเขาอย่างเต็มที่แล้ว ยังช่วยหยุดเกมสวนกลับของคู่แข่ง และกลบจุดอ่อนในเกมรับที่เคยถูกวิจารณ์ได้อีกด้วย การขาดหายไปของเขาจึงไม่ต่างอะไรจากการสูญเสียหัวใจในเกมรุก และทำให้จังหวะการเข้าทำของทีมสะดุดลงอย่างเห็นได้ชัด จังหวะการเล่นที่ขาดความเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งข้อสังเกตของริชาร์ดคือ รูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้ ดูช้าเกินไปเล็กน้อย และขาดรูปแบบการเข้าทำที่ชัดเจน ประเด็นสำคัญคือ ดูเหมือนว่านักเตะต้องหยุดคิดก่อนว่าจะทำอะไรต่อไป ทั้งที่ปกติแล้วสิ่งเหล่านี้ควรจะออกมาโดยธรรมชาติ ริชาร์ดให้เหตุผลว่าสาเหตุอาจมาจาก สอง ปัจจัยหลักคือ การที่มีผู้เล่นใหม่เข้ามาในทีม และการที่ผู้เล่นหลายคนไม่สามารถรักษาระดับฟอร์มการเล่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วได้ การสูญเสียการเล่นตามสัญชาตญาณนี้ทำให้ทีมเสียความอันตรายในการเข้าทำและกลายเป็นทีมที่คู่ต่อสู้คาดเดาได้ง่ายขึ้น
สเตอร์ริดมองทะลุ เผยความจริงเบื้องหลังความเจ็บปวดของซาลาห์ที่แฟนบอลต้องรู้ สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ คงไม่มีประเด็นไหนที่น่ากังวลและถูกพูดถึงมากไปกว่า ฟอร์มการเล่นของดาวเตะคนสำคัญอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ท่ามกลางเสียงวิจารณ์และปฏิกิริยาที่รุนแรงจากแฟนบอล บางทีสิ่งที่จำเป็นที่สุดอาจไม่ใช่การหาแพะรับบาป แต่คือมุมมองที่ลึกซึ้งและเยือกเย็นกว่า และนั่นคือสิ่งที่อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างแดเนียล สเตอร์ริดจ์ได้นำเสนอ ซึ่งไม่ใช่เพียงความเห็นที่แตกต่าง แต่เป็นบทวิเคราะห์ที่จำเป็นในการตัดผ่านเสียงรบกวน และมองให้ทะลุถึงแก่นของปัญหาที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องสถิติ และฟอร์มการเล่นส่วนตัวของซาลาห์ไม่ใช่แค่ซาลาห์แต่คือทั้งทีมที่ฟอร์มตก ประเด็นแรกและสำคัญที่สุดที่สเตอร์ริดจ์ชี้ให้เห็นคือ การที่ฟอร์มของซาลาห์ตกลงนั้น ไม่ได้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาเพียงลำพัง แต่มันคือภาพสะท้อนของฟอร์มการเล่นโดยรวมของลิเวอร์พูลทั้งทีมที่ตกลงในฤดูกาลนี้ เขาเน้นย้ำประเด็นนี้อย่างชัดเจนว่า ไม่มีใครเลยที่โชว์ฟอร์มระดับท็อปให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้
มุมมองนี้เป็นการเปลี่ยนกรอบการสนทนาที่สำคัญ จากเดิมที่พุ่งเป้าไปที่ความผิดพลาดส่วนบุคคลของซูเปอร์สตาร์ไปสู่การพิจารณาความล้มเหลวเชิงระบบของทีม ซึ่งมักเป็นประเด็นที่ถูกมองข้ามเมื่อทีมมีนักเตะระดับซาลาห์เป็นแพะรับบาป การเพ่งเล็งความรับผิดชอบไปที่เขาเพียงคนเดียว จึงอาจไม่ยุติธรรมนัก เพราะเมื่อองค์ประกอบอื่น ๆ ในทีมไม่สามารถเล่นได้ในมาตรฐานเดิม ย่อมส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพของผู้เล่นในแนวรุกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อทั้งทีมไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ ผลกระทบที่รุนแรงที่สุด ก็ตกไปอยู่ที่ผู้เล่นที่นิยามคุณค่าของตัวเอง ผ่านการเป็นเดอะแบกของทีมอย่างซาลาห์สเตอริดวิเคราะห์ลึกลงไปถึงสภาพจิตใจของซาลาห์โดยอธิบายว่าสำหรับผู้เล่นแนวรุกระดับโลกที่ขับเคลื่อนด้วยการทำประตูและแอสซิสต์ตัวเลขสถิติไม่ใช่แค่ข้อมูล แต่คือเครื่องยืนยันตัวตนและคุณค่าของพวกเขาในทีม ซาลาห์คือผู้เล่นที่ต้องการเป็นเหตุผลที่ทำให้ทีมชนะ ดังนั้นการที่เขาไม่สามารถทำในสิ่งที่คุ้นเคยได้ ย่อมทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดและไม่มีความสุข นี่ไม่ใช่แค่ความผิดหวัง แต่มันคือวิกฤตของตัวตนในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ มุมมองนี้ถูกถ่ายทอดอย่างทรงพลังผ่านคำพูดของสเตอร์ริดจ์ ในฐานะที่เคยเห็นคุณภาพของโมซาลาห์มากับตา มันเจ็บปวดที่ต้องมาเห็นภาพนี้ ผมบอกได้เลยว่าเขาไม่มีความสุข และคุณก็จะไม่มีความสุขเหมือนกัน เพราะคุณเคยชินกับการเป็นคนสำคัญที่สุดของทีม นี่คือการเปิดเผยให้เห็นด้านที่เป็นมนุษย์ของนักเตะระดับโลก ว่าภายใต้ความคาดหวังมหาศาล สภาพจิตใจย่อมได้รับผลกระทบโดยตรงเมื่อผลงานไม่เป็นไปอย่างที่ตั้งใจ ความเสี่ยงของการผลักไสตำนานเร็วเกินไป ท่ามกลางกระแสที่ดูเหมือนจะกำลังรีบผลักดันซาลาห์ออกจากสโมสร สเตอริดได้ออกมาเตือนสติอย่างหนักแน่น เขาชี้ให้เห็นความจริงที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่า ถึงแม้ฟอร์มโดยรวมจะตกลง แต่ซาลาห์ก็ยังเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของทีมอยู่ดี เขามองว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาตัดสินอนาคตของซาลาห์และยังเชื่อมั่นว่าทั้งตัวสโมสรและนักเตะเองมีศักยภาพพอที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ การรีบผลักดันนักเตะระดับตำนานออกจากทีม ในยามที่ทั้งทีมกำลังเผชิญวิกฤต อาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด และน่าเสียดายในระยะยาว